ครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเสาร์วันพุธพี่น้อง มาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันกุดเรือคำเด้อพี่น้อง อำเภอวานรจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศการซื้อควายขายควายพี่น้องตลาดมีทั้งงัวทั้งควายแหละพี่น้องแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ ถ่ายอันคลิปควายพี่น้องแยกคลิปกัน แฟนควายก็เขามาเบิ่งคลิปควายพี่น้องแฟนงัวก็เขาเบิ่งคลิปงัวเด้อพี่น้องเด้อช่องพอวิมล มีสองรายการพี่น้องรายการ ควายกับงัวละสำรวจราคา ก็เช้ามื้อนี้กับวันพุธพี่น้องทางตลาดกุดเรือคำ พายุก็เข้าพี่น้องอากาศก็มืดเด้พี่น้องช่วง ฝนรินอยู่ตลอดเพราะว่ามันเริ่มเข้ามือแรกพี่น้อง ก็สิพามาเบิ่งราคางัวเด้อพี่น้องเด้อสำรวจราคางัวนำกันพี่น้อง
ตีนโกมือจัง
มาพี่น้องมา
เป็นจังไดเป็นจังได
ของไผล่ะแม่นี่
ยังหลายขนาด
เจ้าเบิดละติของไผล่ะ
กัดขาดที่บ่
มาพี่น้อง มาเบิ่งพอพันธุ์ใหญ่พอพันธุ์ดำ บักดำ ควายผูพี่น้อง จักบาทหัวหน้าของเฮานี่ราคามันนี่
85,000ครับ
85เนาะ
สมดีเสื่องดีครับออกก็ได้ออกเสื่องเอาเลย
เสื่องเก่งเพิ่นว่าพี่น้อง เป็นควายพอพันธุ์พี่น้อง
ต่อได้ลดได้หลาย
ลดได้หลายเนาะราคาห้อง85,000พี่น้อง
เงินคำกำต่อกันได้การ
ความสูงเท่าไหร่สูงเพิ่น
ความสูงประมาณ147ครับ
147ยาวว่ามันรถไฟพี่น้อง พร้อมผสมแล้วผสมได้แล้ว ราคา85เนาะห่างหยังละซื้อเฮา
ห่างสันครับ
ห่างสันเบอร์โทร
087
087
953
953
5345
5345เด้อพี่น้องเด้อห่างเสียสันทำเต้าพี่น้องเพิ่นว่า
เสียสันทับเต้าไปรถ
มีพอพันธุ์ใหญ่อยู่ นี่พี่น้อง โท
ว่ารับเด็กคันได้เข้าวงหรอเพิ่นนี่
รต่อรองน้ำพะโลด
ปิดเสียงไว้รถได้น้องบอก
เป็นพอพันธุ์ อันฟังนี่แม่ข้างไฟข้างเฮาบ่นี่
บ่รับได้เพิ่นนี่วัน
นี่ครับนี่แหละครับ
จับไปเพิ่น
ของห่างสันคือกันเนาะ
แม่นครับ
จักบาทแม่ลูกนี่
45,000ครับ
45 แม่ลูกพี่น้อง
ถึกตายแท้ ก็ได้อีกอันนี้ก็ได้
ราคานี่เพิ่นว่าต่อเอาพี่น้องราคาต่อได้เบิดมือเพิ่นว่า นี่พี่น้อง
เอาแต่แม่ก็ขายแต่ลูกมันก็แยก
แยกแม่แยกลูกก็ได้ราคา 45
ลูกมัน3,500แม่มัน 31,000
เพิ่นว่าแม่นี่31,000ลูก13,500มา ต่อเด้อพี่น้องเด้อในห่างสันพี่น้อง
โทรมาเดี๋ยวนี้ขายเดี๋ยวนี้
โอ้มาพี่น้องควายงาม ควาย แม่ลูกหรือเอิ้นท้องเดียวหรือเดียว
ตัวเดียวครับตัวเดียว
ควายเดียวเนาะ
ครับเพิ่งผสมครับ
โอ้ควายเพิ่งสมพี่น้องอายุเพิ่นจักปีแล้วซ้ำนี่ โอ้เขียวยังดีอยู่ตัว ได้ลูกจักตัวเหรอฮะ
ลูกประมาณ4ตัวเลยนะครับ
มาถ่าย ทุกไฟบ่
ครับครับ
โอ้ยสิเขาก็น่าสั่น
ครับครับ
เพื่อบ่ได้มา
ประมาณ4ตัวนี่แหละครับ
ลูกสี่ตัวเนาะ
4ตัว
แม่เพิ่นพอเพิ่นสมยังไว้แม่เพิ่นนี่
สมตัวครับ
สมตัวไว้เนาะ
ครับ
ราคาเพิ่นอยู่
69ครับห้อง69
ราคา69,000ความสูงนี่ 135ราคา69เนาะ
135ครับ ครับผมครับ
อันนี้เด้อันทูนี่
อันนี้บ่แม่นของผม
บ่แม่นเนาะเฮามีตัวเดียวเนาะ
ครับมีตัวเดียวครับ
ราคา69ราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับต่อรองได้
ห้อยหยังได้ซื้อเฮา
อาคมครับ
อาคม
ครับผม
อยู่ไสบ้านเฮา
อยู่หนองแวงเจริญศิลป์นี่ครับ
หนองแวงเจริญศิลป์ได้พี่น้องเด้อเบอร์โทรติดต่อเฮา
098
098
994
994
8705ครับ
8705ห้อยคมเนาะ
ครับผมครับสนใจโทรมาต่อรองได้ครับ
เออครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อเอาพี่น้องมาสอบถามมาต่อรองเบิ่งน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ขายบักใหญ่อยู่
ครับผม
แม่ลูกสุดสามเพิ่นว่า
อ่า
อันนี้ลูกแรกเพิ่นเนาะ
ลูก แรกครับผม
ลูกแรกเพิ่น
ลูกแรกครับ
ใช้ลูกเพิ่นอีกตัวหนึง
ลูกตัวที่หนึ่งที่สองอยู่นะครับ อยู่ได้นะครั้บ
โอ นี่ลูกดินนี่เนาะ
ครับผม
ลูกขาวลูกผู้
ตัวน้อยนะครับ
ลูกผู้หรือลูกแม่ล่ะ
ตัวน้อย
ตัวแม่เนาะ
ตัวผู้ครับ
โอ้ตัวผู้เนาะ ชุดสามนี่ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่ล่ะ
150,000ครับผม
150,000เนาะ สามตัวนี่พี่น้อง
ต่อรองได้ครับผม
ราคา150,000ยังต่อรองได้อยู่
หน้าตาดี
แม่เพิ่นได้ลูกสามตัว ลูกแม่สมไป
แม่ยังผสมครับผมแม่ท้องว่างครับผมแม่นางสวยครับแม่นางสวย
แม่ท้องว่างแม่ท้องว่างพี่น้อง ความสูงเพิ่นเด้บัดนี่
137
137
แม่นาง133ครับ
แม่นี่133พี่น้อง ลูกนั่นบ่ฮอดเม็ด
ครับ
ลูกชายเพิ่นนี่ สามตัวนี่
150,000
150,000เนาะราคานี่ต่อเอาเนาะ
ครับผู้หญิงต่อได้ผู้ชายห้ามต่อ
ต่อเอา เออมาจากตัวละเมื่อนี่
มา6 7ตัวครับ
ขายไปแล้ว
ยังครับ
ใส่ละหมู่หนึ่ง
เดี๋ยวผมจะไปพาไปเบิ้งครับ
ครับครับไป นี่พี่น้อง ของในหอยรุ่นพี่น้อง
แม่ลูกเกือกขี้ตมครับ
โอ้แม่ลูกนี่เพิ่นลูกเพิ่นนั่นเนาะ
เคยเห็นยังบอกครับกล้วยเกือกขี้ตมครับ
ลูกแม่ ขาวจนพูนอยู่พี่น้องลูกจักตัวแล้ว
ครับ ไว้ได้สองลูกครับผม
ลูกสองลูกสองนี่
แม่มันเหรอครับ
สุด แม่ม่านทองแล้วความสูงเด้
อัน ผมห้อง 30,000แล้ววันนี้ผมจะขายซับ8,500พอ
ความสูงเท่าไหร่
ความสูง136ครับผม
136ลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
ในแม่ก็มีลูกอีกแล้วในท้องแม่
แม่มันแก่พร้อมครับ
ม่านแจราคาอยู่
ราคา110,000ครับผม
100,000เนาะคู่นี่เนาะ ผมนี่พี่น้อง110,000เมื่อแล้วเนาะ
ยังครับ
มาอีกพี่น้องมาแม่สาว
แม่ลูก
แม่ลูกคือกัน
ตัวเมีย ลูกสวย
ใช่ลูก ใช่ลูกเพิ่น
นี่ครับ
โอ้นี่เนาะ
ลูกงามครับ
นี่ลูกงามพี่น้องลูกตัวแม่
138ครับ
ความสูง 138ลูกจักตัวแล้ว
ครับ ลูกเดียวครับผม
ลูกแรกพี่น้องลูกแรกแม่ท้องว่าง
ครับผม
ราคาอยู่
อาจสิมันกับจักโกว่าซื้อกล้วยบ้านครับ
ปล่อยบ้านมาเนาะ ราคา
ราคา130,000ครับ
130,000แม่ลูกเนาะ
ครับผม
แม่ลูกมาต่อเอาพี่น้องห้อยรุ่น
ควายใหญ่
ควายใหญ่เบอร์โทร
อำเภอเซกา
081
081 06
06
14
14
338
338ได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองนะเพิ่นพี่น้องนี่ รุ่นควายใหญ่รุ่นควายใหญ่พี่น้อง หลายหลายโคมอยู่พี่น้อง ควายเนื้อ เถิก พอบอกยังอยู่บอกยังล่ะนี่
ลูกก็เจริญครับ
ลูกเก่าเจริญเนาะ เป็นควายผู้พี่น้องโอ้เรียบบักใหญ่เลย อายุเพิ่นเท่าไหร่ล่ะ
14 เดือนครับ
14 เดือน สูงหลายในความสูงเพิ่น
สูง135ครับ
สูง135พี่น้อง135
ว่าจะเอาบ่
หางยาวดีพี่น้อง หางยาว ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่ล่ะ
35
ราคา35,000เนาะ มาจากตัวละมื้อนี่
มาตัวเดียวนี่
มาตัวเดียวนี่เนาะ ราคา35พี่น้องราคาต่อได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ห้
ห้อยยศคำตะกา
อยยศคำตะกาเบอร์โทร
095
095
662
662
1353
1353เนาะพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาน้ำเพิ่นพี่น้องนี่แม่นี่ นี่พี่น้อง เป็นควายผู้ควายผู้ ลูกพี่น้อง ให้ลูกตักโตแล้ว
ลูกสามในท้องนี่ครับผม
ลูกสามในท้อง
ครับ
ลูกตัวแม่บ่ตัวนี้
ลูกตัวแม่ครับ ลูกตัวแม่
ลูกแม่เพิ่นตัวที่สามในท้องให้ท้องเขาสมยังไง
สมเก่าเจริญครับสมเก่าเจริญ
เก้าเจริญพี่น้องเก้าเจริญ
7 เดือน
สมได้7 เดือนแล้วเนาะ
ที่เขา7 เดือนเลยครับ
สมตั้งแต่วันที่12มีนาโอ้มกราบ่
แม่นครับ
ตั้งแต่มกราพุ่นพี่น้อง7 เดือน7
7
เดือนแล้วพี่น้อง เป็นควายลูกสองสามในท้องพี่น้อง แม่เพิ่นสูงเท่าใดเนาะ
136เอา134บวกครับ
เนาะเพิ่นสูง134พี่น้อง130 134ผู้ใดสนใจก็จังโทรมาต่อรองกันเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อราคาเฮาห้องไว้
เปิดไว้90,000ครับ
90,000เนาะ
ครับผม
นี่แม่ลูกซื้อ2ได้ 3 ราคา 90,000เพิ่นประกันท้องให้เด้อพี่น้องเด้อเก่าเจริญ
ครับรับประกันท้องนะครับ ครับผม
ราคา90,000ราคานี่ต่อได้
ต่ออะไรครับต่ออะไร
ห้อยหยังเนาะเฮาเนาะ
หอยวีครับ
ห้อยวีเนาะ
ครับผมอำเภอบ้านม่วง
เบอร์โทรเฮาเบอร์ใดล่ะ
062ครับ
062
468
468
3246ครับ
3246เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ผู้ใดสนใจก็จังโทรมาต่อรองนะเพิ่นพี่น้อง
ผมมาต่อรองครับต่อรองในราคานี่
ครับครับ กล้วยงามกล้วยงามเพิ่นเจ้าของเพิ่นค่าแพงเหล่าอยู่ แม่งามๆเลย นี่พี่น้อง จักบาทละหัวหน้าของเฮานี่
11
101,000พี่น้องลูกบอกหยังล่ะ
ลูกเบิ้ม
ลูกเบิ่มพี่น้องมีหลอดมีใบ มีเอกสารครบเรียบร้อยพี่น้อง
พันล้าน
ความสูงเพิ่น103บ่ฮอดบ่นี่
ฮอดอยู่ฮอดอยู่
ฮอดเนาะ ราคา 101,000เนาะ
131พอดี
อันแม่ลูกนี่เด้ของเฮา แม่นบ่โอ้ขายแล้ว โอ้เหลือตัวเดียวนี่บ่ โอ้เหลือตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ห่างหยังละซื้อเฮา ฮะ
หางโยงสว่างเด่น
ห่างโย่งห่างโย่งพี่น้องสว่างเบอร์โทรเฮาเบอร์ใดล่ะ
088
088
44
44
736 44
73644ได้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้อง ยายแม่สาวแม่เดียวนี่พี่น้อง
ก็บอกเถิกนั่นก็บอกเถิก
โอ้บักเถิกนี่ก็แม่เนาะ
แม่น
เถิกจักบาทเถิกนี่
เออเอาชมมันองหนึ่งไหว
เถิกนี่48พี่น้อง ของห่างยง 48,000มาต่อเอาด้วยพี่น้องเด้อ ไปสนใจมาสอบถามมาต่อรองเอาเบอร์คมเลยมา
เมือง
คมนี่แม่ลูกเนาะ
เออ
ลูกตู้พี่น้องลูกจักตัวเหรอ
นี่ลูกที่สองลูกที่สอง
ลูกสองอันในท้องมีอีกบ่
มี
ในท้องยังมีอีกอยู่
เออ
ห่วยมันมีสองซื้อสองได้สามมาได้พี่น้อง แม่มันสูงร้อยฮอดสามบ่ละตา ฮอด30บ่แม่มัน ความสูงไหม
คุณกล้อง
ฮอด32คุณบ่ เพิ่นว่า132พี่น้องลูกจักลูกตัวที่เท่าใดในท้องวะนี่ อันนี้ลูกแรก
ตัวที่สอง
โอ้ตัวสองในท้องเนาะ ลูกสองในท้องพี่น้องแม่เพิ่นสูง132เพิ่นว่า แต่ว่าลูกสาวเพิ่นเป็นลูกข้อยตู้จักมาแต่ไสดอก
ตู้กับมาคามันครับ
เนาะ ตู้แม่เขาเพิ่นออกตู้พี่น้อง ราคาเท่าใดก็ตา
ตลาดมันต้อน
88,000
โอ้ราคา80เนาะ
43
นึกว่ามัน58ว่าแม่นเนาะ ราคา80,000นี่ต่อได้เนาะตาเนาะ
ได้แล้วเนาะ
ในห้อยยังซื้อไว้จังไดล่ะ
เพราะว่าสังอา
พอสง่าอยู่บ้านใด
มันน้องคือตำบลน้องหลวง
บ้านน้องผือโอ้นะแถวน้องหลวงเนาะเบอร์โทรดิ
น้ำลูกแล้วน้ำลูกแล้ว
โอ้น้ำลูกโอ้ยเบอร์โทรน้ำลูกบ้านนี่ใครอีกตัวนึงเดี๋ยวก็จะไปเอาเบอร์โทรดอก
นั่น
ตัวนี้เด้ตัวนี้เด้
ตัวนี้40,000
ตัวนี้ราคานี่40,000เนาะอันนี้ลูกบ่ในท้องบ่นี่
นี่นั่นน่ะไปซื้อเขียวแล้วไป
หูจักคอยหูจักเราอยู่หูจักเราอยู่
ครับขายได้คนเจ้าเป็นพัน
โอ้ยอย่าให้หลายหลายคนบ่เอาหลายปานนั้น <laughs> ตัวนี้40,000เนาะ นี่40,000มาพี่น้องว่าจะฝากเบอร์โทรน้ำเจ้าของควายเพิ่นก็พี่น้องของเพิ่นฝากเบอร์โทรหน่อยเบอร์โทร
061
061
226
226
2410
2410ห้อยหยังล่ะ
หอยงาหอย
ห้อยงาเนาะห้อยงาพี่น้องนั่นล่ะอันแม่ลูกนั่นล่ะครับตัวนี้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ ใช่แล้วของเฮา กล้วยงามไหมนี่บ่ แม่ลูกบ่
เออแม่ลูก
ลูกออกมูลาเด้เนาะ ลูกมูลาพี่น้อง มูลาลูกจักตัวแล้วนี่
ตัวเดียว
ลูกแรก แม่เพิ่นสูงเท่าใดล่ะ
103ขึ้นอยู่ดอก
แม่สูง103เนาะ แม่ยังบ่สมหรอกเนาะ
จากแล้วเขามีกล้วยคุ้มฝูงเขาว่ามันเสื่องเหรอ
เสื่องไว้แต่ลูกยังน้อยอยู่
ว่ากล้วยปีลูกมัน2 เดือนมันเสื่องเด้
โอ้ปีละลูกเนาะ ความสูงก็130นิดหรอกเนาะ
130ขึ้นอยู่ดอก
30ขึ้นราคาเด้บัดนี้
34 35ว่าอยาก
อยากเท่าใด
77 แม็ก77
โอ้ แม็ก77เนาะ
เอออยาก
77,000พี่น้องต่อเอาพี่น้องอันแม่นี่เด้นี่
แม่นั่น80,000
แม่นี่80,000ท้องม่านบ่ ม่านหยังไป
อาเจ๊มันยังไม่เพิ่นถาม
นี่ม่านหยังตัวนี้ บิ๊กอุดรเนาะ โอ้มันต้องโอ้เบิร์ดบ่มันบิ๊ก ม่านเบิร์ดพี่น้อง โอ้บิ๊กเบิร์ดใส่ละใบมันมาดูเหรอ
บิ๊กเบิร์ดบิ๊กเบิร์ด
โอ้บิ๊กเบิร์ดไว้พี่น้องสมได้หลายมือแล้วเนาะ
ครับบิ๊กเบิร์ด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 
นี่พี่น้องบิ๊กเบิร์ด สมตั้งแต่วันที่5พุ่นดิ
แมนผ่านแล้วล่ะ
ที่5ก
กันยานี่ละ
ยเนาะกันยาเนาะผ่านแล้วเนาะ
ผ่านแล้ว
นี่พี่น้องลูกบักบิ๊กเบิร์ดแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
เฮ้ยสิบ่สาม up อยู่บ่
3เนาะ
35 36
แม่ 35
บ่ถึงดอกบ่ถึงดอกสาม up อยู่ดอก up 32 33นี่ละ
เบอร์โทรติดต่อโทรมาเบอร์เมื่อกี้นี่เนาะ
เมื่อกี้นี่ครับ
เบอร์เดียวเมื่อกี้พี่น้องเพื่อนเสียเขียวๆนั่นแหละพี่น้องเจ้าเดียวกันเบอร์นั้นเด้อันนั้นตัวนั้นเด้โทรมาเบอร์เดียวกันนี้บ่ ตัวนั้นโทรมาเบอร์ไหนตัวนั้น
นัดวันจะจื้อบ่จื้อ
บ่ โอ้ยคนหลายตัวหลายในตลาดเนาะ
บ่ได้จื้อ คนมันหลายเด้อ
บ่จื้อ
คนมันหลาย
เจ้ายังบ่จื้อ
บ่ได้เขียน
แต่เจ้ายังจื้อเบอร์เจ้าบ่ได้
แต่เจ้ายังจื้อเบอร์เจ้าบ่ได้
ข่อยคนเบิดตลาดเนาะ
ผู้หญิงเปลี่ยนได้ไหม
แม่นบ่
เบอร์นี่พี่น้องเบอร์แม่ลูก
แต่เจ้ายังจื้อเจ้าเบอร์เจ้าบ่ได้
092
092
454
454
8805
8805พี่น้อง
คนทั้งตลาดบ่แม่นน้อยๆคน
<laughs> สำหรับแม่นี่พี่น้องนี่ลูกมูลาพี่น้องออกสายต่าง
ลูกตัวผู้
ลูกผูเนาะ อันมีเท่านี้เนาะเอามาเนาะ
ครับผม
เด้อพี่น้องเด้อ
พี่พ่อนพี่พ่อน
พี่น้องมา
ได้กล้วยงามครับผม
เบิ่งควายงามพี่น้อง
มาผู้ใดสนใจ้ก็โทรมาหา
อันนี แม่สาวน้อยเนาะ
อันนี้แม่สาวน้อยก็จะได้
สาวน้อย
ปีครับ2 เดือนนี่ครับ
ปี2 เดือนลูกบอกหยังบัดนี่
ลูกเบิ่มครับ
โอ้ลูกเบิ่มมีใบพร้อมเนาะ
ครับผมมีใบครับ
นี่พี่น้องใบเกิดเพิ่น
มันลูกเบิ่มไปตัวนี้
เออลูกบักเบิ่มพี่น้องอันตัวนี้สำหรับตัวนี้เนาะ
ของเบิ่มครับ ครับลูกเบิ่มพันล้านครับ
นี่ลูกบักเบิ่มพอมีใบไม่หลอดพี่น้องโอ้หน้าตาดี
มีใบมีหลอดครับผม
นี่พี่น้องความสูงเพิ่นเท่าไหร่
120 ปลายอยู่หรอครับผม
120เนาะ
ครับผม
ห้องไว้เท่าไหร่ราคาเพิ่น
120 กว่า ผมเอิ้นไป
ราคาห้อง
อัน150,000ครับ
นี่บ่โอ้ลูกเบิ่มพี่น้อง100,000กับ5,000 ราคาเนี่ยต่อได้เนาะ
ครับผม ครับผม ก็ได้ครับผม
นี่พี่น้องลูกเบิ่มลูกเบิ่ม
เบิ่มพันล้านครับ
เบิ่มพันล่างโอ้หางดกพี่น้อง
ครับผมบ่มีหมองตีครับตอนนี้บ่มีครับผม
เป็นควายน้อยควายสาวน้อยพี่น้อง
กล้วยน้อยครับกล้วยน้อยกล้วยเขาจะได้ปี2 เดือนครับ
ราคา 100,000กับ5,000เนาะต่อเอาเนาะ
ครับผมก็เอาครับ
มาแม่นี่พี่น้อง
พอดีลูกเก้าครับ
ลูกเก่าเจริญเนาะ
ครับลูกเก้าครับ
มีใบคือกันเนาะ
มีใบไม่หลอดคือกันครับผม
นี่พี่น้องฟังนี่วันเก่าเจริญนี่พี่น้องนี่มีใบคือกันพี่น้อง นี่พ่อเพิ่น ลูกเก่าเจริญ
ครับ
ใส่ใหญ่ขึ้นจักหน่อยความสูงเท่าไหร่
แม่น ความสูง136ครับ ตอนนี้นะครับกล้วยจะได้2
136
ปีครับ
ควาย 2 ปีเนาะ
ครับอายุ2 ปีเต็มพอดี
เป็นยังควายยังสาวเนาะ
ครับกล้วยสาวหน่อยครับ
ยังสาวหน่อยยังบ่สมดอกพี่น้องควายบ่ได้สมไว้ปานใดเด้ โอ้งามพี่น้อง ท้องดีอ้างดีท้องมัน
ท้องอ่างท้องตะเภานุ่มซีครับผมมีตำหนิไผ
เนาะ แข้งขาก็
หน้าแจ่มแจ่มจ้ำ
เล็บ
อ่องสามอ่อง
พวกเขาก็ใหญ่พี่น้อง
เรียบงามดีครับ
ขน
ควันตกสวงควันหาบเงินหาบทองพร้อมครับผม
ก็เรียบเนาะขนก็ดีพี่น้อง
ครับควันดีครับควันตกสวงพร้อมครับข้างนั้น
หางกระดกท้าย ถ่ายบักใหญ่พี่น้อง
หาบเงินหาบทองเพิ่นว่า
ราคาเพิ่นเด้บัดนี่
ราคาผมเปิดไว้19,000ครับ
โอ้190,000เนาะ
ครับราคาเปิดครับผม
ราคาห้องไว้ซื้อดอกพี่น้อง
แม่น
ราคาห้องมาต่อเอาพี่น้องมีราคาขายอยู่
มาต่อรองกันครับผมบ่ไปหยังครับหน่อยหลายคุยกันได้ครับผม
ราคานะมาคุยกันพี่น้อง
มีรถรับส่งให้พร้อมนะครับเด้อพี่น้องต้องการจะเอากล้วยไปเลี้ยงไปหยังกะโทรมาหา
รถส่งถึงบ้านเนาะ อันนี้ 190,000 ตัวนั้น 150,000มักตัวใดเลือกเอาตัวนั้นเด้อพี่น้องเนาะของ
ครับ 150,000ครับผม มาเถอะเรียกเอาครับแล้วก็พี่น้องทั้ง YouTube เบิ่งคลิปแล้วก็โทรมาหานะครับเบอร์โทร
โทรมาเนาะ ห่างทมเนาะห่างทมเนาะเบอร์โทร
ห่างท่มครับเบอร์โทรกะ088ครับ
088 534
534 0046ครับผม
0046 ห่างทมทั้งอัน
ครับผม ห่างทมทั้งสว่างครับ
สว่างเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมแล้วก็ถ้าสนใจก็
ควายงามพี่น้อง
มีใบมีหลอดให้พร้อมนะครับ
มีใบพี่น้องเพราะว่าควายมันมีพอพันธุ์ดีพี่น้อง
ครับลูกเก้าเจริญกับลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มกับเก่าพี่ลูกเก่าตัวนี้พี่น้อง
ตัวนี้ลูกเก้าตัวนั้นลูกเบิ่มครับ
ชิงมันดีพี่น้องท้าย ก็ดีแข้งขามันพี่น้อง มันงามลูกมันมีพอมันดีมันก็เลยงามพี่น้อง
ครับ พ่อดีมันก็งามนะครับ
แต่ราคามาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อราคา
พ่อดีมันก็บ่งามเหมือนพ่อบ้านก็ซ้ำนั่นแหละครับ
มาต่อรองน้ำในห้องให้ห่างเพิ่นพี่น้อง
ราคาก็ต่อรองกันเอาครับผม
พี่น้องมาเบิ่งแม่สาวน้อย สาวน้อยสีเหล้าพี่น้อง
สีขาวเลยล่ะ
สีขาว
ตามัน
อายุเพิ่นจักปีแล้ว
อายุ2 ปี 4 เดือน
2 ปี 4 เดือนพี่น้องความสูงเด้
129 30วัด
129เป็นลูกบ้านๆเนาะหรือลูกพ่อ
ลูกบ้านๆครับมันพัฒนามาเหรอ
โอ้พัฒนาเลยพี่น้องแต่ว่าหัน
แต้มครับมือสั่น
กำลังพัฒนาพี่น้อง
ตากระดูกหมอท้อง
ควายสาวหน่อย ความสูงอยู่100ให้ก็129เนาะเกือบฮอด30แล้วพี่น้อง เป็นแม่สาวท้องว่าง ราคาเพิ่นเท่าไหร่
เปิดไป52
52,000พี่น้อง ราคา52,000ราคานี่ยังต่อได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยงพี่น้อง นายห้อยหยังซื้อเฮา
ห้อยตีครับ
ห้อยตีเบอร์โทร
098
098
097
097
7482
7482ห้อยตีทางใดบ้านเฮา
เจริญศิลป์ครับ
เจริญศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาต่อรองเพิ่นพี่น้อง รับส่งถึงบ้านเนาะมาพี่น้องราคาส่งถึงที่มาพี่น้องแม่สาวคือกันโหคือได้ควายงามมาแท้มื้อนี้
เอามาไทยลงน้ำเพิ่นสิดอก
เนาะ ควายงามพี่น้อง ลูกบักหยังล่ะคืองามแท้
โอ้ยลูกผมยังบุนี่
ลูกบักบ้านๆบ่หรือจังได
ไป
พอดีอยู่
สักคน
ลูกสร้างสกลบ่
มีใบพร้อมเด้อ
โอ้มีใบมีหลอดพร้อมเรียบร้อยโอ้หน้าตาดี
เอามาหมดก่อนประเทศเสีย
เนาะใบเฮีย บ่หาใบให้มันใบเป็นเฮียใบเก่ามัน
ใบเก่ามันนั่นล่ะ
โอ้เพิ่นเสียงดีหลายเพิ่นเลยไปหาเห็นแล้ว
ลงบอลใบแม่ก็
โอ้เพิ่นเมียนไว้ลุงบอลไว้พี่น้อง ความสูงมันเท่าไหร่ล่ะ
สูง127
127พี่น้องเป็นควายอายุยังฮอด2 ปีแล้วไป
บ่ทันได้ทายเกี่ยว
ยังบ่ไทยฟันยังฟันน้ำนมอยู่พี่น้อง ราคาห้องไว้เท่าไหร่ล่ะ
50
ราคา50,000เนาะ50,000นี่มาต่อเอา
ต่อกันได้
ต่อเอามาจากตัวเหรอ
สาม
ใส่อีกตัวหนึ่งโอ้นี่แม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
นี่แม่ลูกพี่น้องลูกตัวแม่ ลูกแม่ลูกจักตัวแล้ว
มันได้ลูกตัวเดียวนี่ละ
ลูกแรกลูกแรกพี่น้อง
แรก
ลูกแรกลูกแรก แม่เพิ่นสูง120บ่ ประมาณนี้เนาะ เนาะในห่างเนาะ สูง120บ่
แม่มันนี่บ่
เออ
ประมาณ100เท่าไป
เจ้ากว่าๆอยู่เนาะ ราคาแม่เพิ่นนี่กับลูกนี่เท่าใด
จาก40,000
โอ้40,000เนาะนี่พี่น้องราคา40,000เดี๋ยวมาต่อเอาด้วยพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้กัน
ห้อยทงไส้เนาะทางบ้าน
บ้านโพนงาม
โพนงามพังโคนพี่น้องเบอร์โทร
061 ครับ
061
527
527
0881
0881เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงแล้วโทรมาโลดพี่น้องมาต่อเอา มาต่อรองเอาพี่น้อง อีกแม่หนึงพี่น้อง
ผู้ใดเอาได้เอาอย่าไปซีเรียสกันแล้ว
ควายแต่ว่าเจ้าของมันจะไปใส่ เจ้าของบ่อยู่
อยู่ใส่ผู้บักคำเจ้าไปใส่ผู้
เป็นแม่ลูกอยู่บ่พอเจ้าของเพิ่นพี่น้อง ควายบ่ค่อยหลายเด้พี่น้องมื้อนี้มันเขาเจ้าย่านพายุเข้าพายุมาเขาเจ้าย่านเขาเจ้าเลยบ่อันนั้น บ่อยากมาปานใด
ของ ซื้อไว้มันแพงแล้วแม่น้อยมันเอาไปก็เอาไปแม่
พายุเข้าเพิ่นว่าพี่น้อง
รถเนี่ย
มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน เพราะว่ารัฐอันเงินทั้งกรมอุตุเพิ่นเตือนอยู่ว่าพายุสิเข้าหนักว่าซั่น เขาเจ้าก็เอามาบ่หลายเพราะย่านฝนห่ำ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ